สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มุมมองที่น่าสนใจของคนที่เคยเป็นกกต.มาก่อนเกี่ยวกับกรณีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าสมชัยอธิบายชัดๆมติกกต.ลากพิธาขึ้นเขียงมาตรา151สรุปแล้วหนักกว่าเดิม เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ ย้อนกลับไป เมื่อตอนที่กกต.มีมติเป็นเอกฉันท์6เสียงเลยนะครับ เอกฉันท์ในการที่จะไม่รับคำร้องกรณีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ว่ามีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในการลงสมัครรับเลือกตั้ง กรณีการถือหุ้น ITV 42,000 หุ้นเนื่องจากยื่นเกินระยะเวลาตามกฎหมายกำหนด แต่มีมติให้รับเรื่องเอาไว้พิจารณาตามมาตรา 151 เหตุที่รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งแต่ยังฝืน โดยจะมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนต่อไปเนี่ยนะครับ นายสมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการในคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.สมชัยอธิบายความมติของกกต.อย่างนี้นะครับว่าที่กกต.ไม่รับคำร้องแต่รับเรื่องเอาไว้เองในฐานะความปรากฏ เพื่อดำเนินคดีตามมาตรา 151 ของพรปสสเนี่ยนะครับ ประการที่ 1 การไม่รับคำร้องของผู้ร้องแต่รับเป็นความปรากฏแปลว่าอะไร แปลว่ากกต.เนี่ย รับเป็นเจ้าภาพเองนะครับ นี่เป็นประการที่ 1 ประการที่ 2 ครับ ดำเนินคดีอาญามาตรา 151 หรือว่า 151 เนี่ยนะครับ คือถ้าหากว่ากกต.พบว่าพิธาสมัครโดยขาดคุณสมบัติกกต.ก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีผ่านตำรวจผ่านอัยการไปยังศาลอาญาได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งศาลรัฐธรรมนูญซึ่งโทษเนี่ย คือจำคุก1ปีถึง10ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทจนถึง 200,000 บาทและถูกตัดสิทธิ์การเมืองเป็นระยะเวลานาน20ปี ประการที่3ครับ การร้องคดีถือหุ้นสื่อเนี่ย ยังร้องได้อยู่นะครับ หลังจากที่มีการรับรองสสไปแล้วตามมาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญโดยสส50 คนหรือสว25 คนหรือกกต.ร้องเองก็ได้ในฐานะความปรากฏ เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยเพิกถอนการเป็นสสและตัดการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อีกรอบหนึ่ง ประการที่4ครับสรุปแล้วเนี่ย สั้นๆง่ายๆคือหนักกว่าเดิมครับ